ต้องโทษคุมขังเพียง1วัน ต้องสิ้นสุดสมาชิกภาพ การเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือไม่ สำหรับในประเด็นนี้นะครับ เราได้เคยพูดคุยกันไปแล้วนะครับวันนี้กลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นประเด็นสงสัยของสมาชิกภาพของสมาชิกสภาท้องถิ่นและคุณสมบัติที่จะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยนะครับซึ่งกรณีศึกษาในคลิปนี้เป็นแนวคำพิพากษาของศาลปกครองสูงสุดที่อ 2162/2559 และอ 2139/2559 นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ย สมาชิกสภาท้องถิ่นเช่นอบต.หรือเทศบาลก็ตามเนี่ยนะครับเคยถูกคุมขัง1วัน ตรงนี้จะต้องพ้นจากตำแหน่งหรือไม่ โดยในแนวคำวินิจฉัยของศาลในรายละเอียดเนี่ยนะครับ ก็คือ รองประธานสภาอบต.นะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกสภาอบต.ด้วย ได้ฟ้อง ต่อศาลขอให้เพิกถอนคำวินิจฉัยของนายอำเภอ ที่นายอำเภอวินิจฉัยให้ สมาชิกภาพของตนเองสิ้นสุดลงนะครับ ฟ้องเพื่อที่จะขอให้ดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลตามเดิม ทีนี้ศาลวินิจฉัยอย่างไร ศาลวินิจฉัยอย่างนี้นะครับว่า ในกรณีที่บุคคลถูกศาลสั่งลงโทษให้จำคุกและมีการคุมขัง ตามคำพิพากษาจริง เป็นบุคคลที่ต้องห้ามไม่ให้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกรณีที่ถูกสั่งจำคุกก็จะไปสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นก็ไม่ได้เพราะเป็นบุคคลที่มี ลักษณะต้องห้ามนะครับ และถ้าหากผู้นั้นเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นอยู่แล้ว สมาชิกภาพของ สมาชิกสภาท้องถิ่นดังกล่าวก็ต้องสิ้นสุดลงด้วยทันที โดยผลของกฎหมายนะครับ ก็คือถูกจำคุกเนี่ย ก็ถือว่าขาดคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกตั้ง และถ้าเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นอยู่แล้วเนี่ย ก็จะสิ้นสุดสมาชิกภาพลงทันทีเลยนะครับ ดังนั้นการที่สมาชิกสภาอบต.ถูกคุมขังโดยหมายของศาล นะครับถูกคุมขังแล้วระหว่างรออุทธรณ์เนี่ย ถึงแม้จะเพียงแค่1วันก็ถือได้ว่า เป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์สมัครรับเลือกตั้ง และเป็นสมาชิก และสมาชิกภาพของสมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนตำบลดังกล่าวก็ย่อมสิ้นสุดลงโดยผลของกฎหมายด้วย เพราะฉะนั้นคำสั่งของนายอำเภอที่วินิจฉัย ให้สมาชิก สภาที่ถูกฟ้องคดีที่เป็นผู้ฟ้องคดีเนี่ยสิ้นสุดลงก็เป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นติดคุกเพียง1วัน นะครับถูกคุมขังเพียง1วันก็ถือว่าขาดคุณสมบัติและพ้นจากสมาชิกภาพแล้วนะครับ